สวัสดี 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 FC ทุกท่าน นะครับ ช่วงเช้าเช้าอากาศกี่องศาอีก กี่อุณหภูมินี่ อากาศวันนี้ โอ้หนาวมากครับ <coughs> แสนคูณยืนหนาวเลย นะครับ หนาวมากครับพี่น้อง เออ19 องศา ทำไมช่างหนาวขนาดนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยลมแรงครับลมแรง โอ้ยโอ้ยตัวเล็ก คำคูณไปยืนแอบอยู่ เดี๋ยววันนี้แสนคูณจะมาเต้นแก้หนาวนะ เอาเพลงอะไรดีครับ เอาเพลงอะไรดี ยกซ้ายยกขวา ลมแรงมากครับผมแล้วก็อากาศเย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องพาแสนคูณทำกิจกรรมจะได้แก้หนาวนะเต้นเพลงอะไรดีครับแม่ FC เต้นอะไรเมาคีล่าสัตว์บ่ เฮ้ยเราต้องเมาคีล่าสัตว์แล้ว โอ้บรรยากาศ ให้พี่คุณเต้นด้วยหอมเต้นด้วย ดูขี้ตาดูสั่นสั่นครับสั่น
ขอกินด้วย
หางไปคูณ
โอ้โหหนาวหนาวสะดุ้งเลย แสน้องแสนคูณหนาวนะครับ เอาผ้าห่มไหม เอาผ้าห่มไหมลูก
กัดไม่ได้แม่กัดให้
แล้วถือกล้องเขาจะไปผ้าห่มก่อน เอาชุดคลุมหลังให้แต่ว่าน้องเขาไม่หนาวนะครับแสนคูณทำไมหนาวเนี่ย
ไม่กินไม่ได้
โอ้เสียงลมแรงมากครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เราพูดไม่เริ่มไม่บ่ค่อยชัดแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งลิ้นปากสั่นไปหมดเลย
โอ้ยปวดพ่อดอกเนาะ
หนาวหนาวหนาว ยังชีไอ
น้องมาท่านได้กินอยู่ อ่ะ
<laughs> น้องข้าวหอมใส่หมวกด้วย ข้าวหอมใส่หมวกด้วยนะจ๊ะ รู้ไหมคะว่ามันเย็นค่ะลูก นี่ เต้นเมาคีล่าสัตว์เหรอ เมาคีล่าสัตว์
บอกมากินนี้เลย
แสนคูณหนาว
เออ ครับก่อนเสียงครับก่อน เสียง ไม่เอาครับ
อันนี้มันเต้นอยู่นี่มามันเต้นอยู่นี่มา <laughs> ดูคำคูณ แม่ผู้บ่าวน้อยไม่หนาวเลย
ใครเอามาทำไมเก็บลง
ไอ้เจ้ามาแน่แน่แน่เต้นให้น้องดู เอารถใส่ไปเก็บก่อน เอารถเข็นไปเก็บก่อนครับ เกะกะจราจร โอ้เสียงลมแรงมากครับ เก็บทรงไม่อยู่ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เก็บทรงไม่อยู่ มีลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ
อ๋อบ่ล่ะ
เก็บทรงไม่อยู่
โอ้บ่เคยเปิดอยากไปหาเปิดดูที่ลิขสิทธิ์
เดี๋ยวดูก่อน
นั่นแหละให้เขาหอม
เดี๋ยวเอามากีฬาสัตว์ก่อนครับ เอามากีฬาสัตว์ให้ข้าวหอมกับพี่แสนคูณด้วย โอ้โหต่อด้วยคอพับ <laughs> มีเมาคีล่าสัตว์แล้วก็ เก็บทรงไม่อยู่คอพับนะครับโอ้ย3เพลงเลยวันนี้ เต้นในมันนอกลูกชายของผมกินอ้อยก่อนนะครับกินอ้อยเติมพลังก่อน
บ่นะฮะ
เติมพลังเติมพลัง
บ่ไอ้
เสียงลมแรงนิดนึงนะครับ เอาจักรยานออกดิจักรยานใครเอาออกดิ <coughs> เอาจักรยานออก แล้วลูกอยู่ข้างหลังเด้อ เอาจักรยานออก โอ้โห แม่ FC ว่าเพลงอะไรก็ได้ เต้นเบาๆเด้อแสนคูณไม่ต้องเต้นแรงเด้อมันหนาว <coughs> เต้นเมาคีล่าสัตว์ครับ เออเป็นอะไรเนี่ยมานี่มานี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยู่เนี่ย <laughs> แม่ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหชายตูด <laughs> พ่อไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่อย่าเล่นอย่าเล่นนะอย่ากดนะ อย่ากดนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ทำท่าอะไรเยอะมั่วไปหมดแล้ว
ไปนะเต้นไปออก
เดี๋ยวหาเพลงใหม่กัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด
<laughs>
subscribe
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อน
วิธีการ เข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดง กดกระดิ่ง เลือก
เป็นยังไงลูกแสนคุณ
เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันแล้วนะคะ
<laughs> แล้วข้าวหอมเอาโทรศัพท์ไปเล่นแล้ว
เอาแล้วโทรศัพท์เขาล่ะ เอาโทรศัพท์มา
เอา หนาวไหมลูกหนาวไหม
ทำไมไม่เปิดอีกอันนึงคือว่าอายุทำไมถึงคนไม่ค่อยเต้น
เปิดวะเปิดเพลงไหนก็เปิดเลย เอ้ยเย็นมากครับอากาศเย็นมาก เดี๋ยวเอารางวัลให้ก่อน มีอ้อยที่ผ่าไว้นะครับตั้งแต่เมื่อวาน เออถอยถอยลูกจะเต้นแล้วครับตอนนี้ ถอยลูกถอย ถอยถอยลูกถอย
มีเพลงใหม่มานำเสนอพี่ๆชาวจังหวัดอ่างทองทุกท่าน
โอ้โหรถแห่ด้วย
จะถามสักนิดนึงนะ
ต่อเสียงไป
วันพระวันชาติ
หอม
กันเลยครับวันนี้ ขอคนชอบดื่มเหล้าหน่อยเว้ย
ไปไหนนั่น
เตรียมตัว
โอ้ย
นับหนึ่งนับสองหนึ่งสองสามไปเก็บส่งไม้อยู่เฮ้ย
นี่มาเต้นอยู่นี่เร็ว
ทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมัน
ขออภัยแม่ FC ด้วยนะข้าวหอมวุ่นวายมาก
โคตรดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังว่ามันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บส่งไม่ได้
ขอแสนคุณไปเต้นให้ใครดูลูก
เดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดินเพื่อมันหาและเอาไปรวมกลุ่มรายได้อะจะหาลงพอละลอกันตายต้องหายเสียดายดันดีเพื่อกระดานขับใจขนาดดึงดีเก็บตกดีดีอย่าให้เขารู้เราเมาดีหรือว่าจะเป็นเพื่อนกันจารีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยต้องนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตาตีโอ้โอ้โอ้ตาเรือไปได้เก็บส่งไปโย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอ้อยให้พี่คุณหน่อย เอาอ้อยมาให้พี่คุณ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
<laughs> หนาวเต้นไม่ออกเลยหนาวหนาว
โคตรดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
<laughs>
มันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ เจ้าเท่สโล เฮ้เฮ้เฮ้
กินกินก่อนกินก่อน
คนไหนหัวดีสายเอาไว้โยกเอาไว้เข้ามาเลย
หนาวครับหนาว
เด้ ขอบคุณครับผม Let's go พี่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  ขอบคุณคุณพี่ด้วย น่ารักมากเลย ขออนุญาตฝากไว้ก่อน
<laughs> โยกเบาๆแสนคุณบอกว่าขอโยกเบาๆ เพราะว่าอากาศหนาวมาก
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ดูขาสั่นครับ
โดนไปสองสามที
ขาสั่น แสนคุณบอก
โคตรดี
ผมไม่มีอารมณ์เต้นเลยแม่
ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
<laughs>
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อย่า ยุ่งดิ
เก็บทรงไม่ได้ เก็บตัวไม่ค่อยอยู่แล้วกูก็เมาอยู่ดีมีฝรั่งของดีสูบแล้วชื่นใจอนุพลังเข้าไป
มาเต้นอยู่นี่ไง
ไหลกูก็เมามากมาย
โอ้โหเสียงลมอ่ะ
จนว่าใจจะไหวอาการจะเป็นแต่ปาก
เต้นธรรมดาน่ะใส่หัวลูกใส่หัวเร็ว เออมา
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ใส่หัวเร็ว
โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลย
แม่
ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
<laughs> แสนคุณบอกขอโยกเบา
ช่างถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้ อาเกสไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆอืม เออเออ <laughs> แสนคุณบอกว่าอีแม่อีแม่คอยบ่ไหว เก็บทรงไม่อยู่เลย ไปไป เออเฮ้ย
โคตรดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหม
เออออกกำลังกายก่อน
จังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมมันเมาอย่างนี้ เก็บส่งไม่ได้ยังไงอะเดินตีเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะ เดือดแผลปัญหาและเอาไปรวมกลุ่มรายแล้วไอ้จะหาเดินรอคอลันรอกันตายต่อขายเสียดายดันดีแม้กระดังทำใจกระดังดีดีเก็บตกดีดีให้เขารู้เราเมาดีกรีแต่ว่าจะเป็นเพื่อนกันชาลีเฮ้ยลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นพี่หรือว่าตัวนั้นเป็นพี่ตานีโอ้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 ตาเริ่มไปได้เก็บสบายโย
เออเฮ้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีทำทีทีที
โคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
ว่ามันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ ว่าเธอได้สอง เฮ้ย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  คนไหนเอดีสายเอาไว้โยกเอาไว้ครับวันนี้ เย้ ขอบคุณครับผม Let's go วิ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  ขอบคุณ
โอ้โหต้องไปชวนดอกบัวมาแดนด้วยใช่ไหมครับ
ขออนุญาตฝากไว้ก่อน อาเก็บส่งไปอยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
แสนคูณบอกว่าผมหนาว
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เก็บทรงไม่ได้
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วกูก็เมาอยู่ดีมีพลัง
แสนคูณเก็บทรงไม่อยู่
แล้วชื่นใจอาดูพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายเชิญมาขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงแล้วเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้นั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถ้าเป็นไรก็ตอบไม่ได้เดินยกจุกตามถนนกับถนนรถชนหัวใจจะวายอาการจะเป็นจะตายเพราะเกมโซไม่เยอะ
มันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
สามทีสี่ทีสามทีสี่ที
โคตรดีรู้เรื่องเลย
โคตรดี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 
ทำไมมันเมาอย่างนั้น
มันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้น
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันเป็นเพราะควันใช่ไหม
จังหวะมันช่างถูกใจ
ถูกใจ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 
ทำไมมันเมาอย่างนี้ อาเกนโซไม่ได้เฮ้ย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  เย้ วันนี้อย่าลืมนะครับผม อย่าลืม ส่งด้วยนะ
ไปจะไปออกกำลังกายนี่ ไปว่ะ
เดี๋ยว
เจ้าอะไปออกกำลังกายนี่ ไปเลยไปเลยไปเต้นแล้วเจ้าเต้นแม่ ไปว่ะ เจ้าไปว่ะเจ้าไปเต้นกับลูกเจ้าแม่ ถอยคุณถอยมาลูกมามามา โอ้เอาเปรียบนะครับเนี่ยเอาเปรียบมาครับไม่ไปออกกำลังกายกับลูกชายเลยนะ
หนาว
อ้าวหนาวตัวเนาะ เจ้าไปแม่ หันคุณมามามาหันคุณมามา
ดูน้องอยู่ไหนโอ้ขอพับอยู่ไหนวะ
ขอพระมันกลัวมันมีลิขสิทธิ์มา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  เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวแม่ให้กินไปไปไปออกกำลังกายก่อนมันหนาว
ลากษัตริย์
แล้วก็มาหาน้องไง ให้น้องกินด้วย ไปให้น้องกินด้วยลูกเออ มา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 
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหา
เอาแต่บ่เต้น
โทษทีจนมือชา ไม่ดูเวลาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเอาเปล่าเธอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวก็กลายเป็นประเด็น รีบมาตอนนี้รีบรีบมาเลยอ้าวไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉัน
แสนคูณบอก
เองแอบหลง
ขอโยกเบาๆพอนะพ่อนะแม่
เขาพูดมา ขอโทษนะครับ ก็แฟนคุณขอพับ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 แฟนคุณขอพับ
<laughs> ท่าอะไรของเขา
พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเล
ชอบเต้นงัดทางงัดเนี่ย
ท่ามาท่ามานักร้องท่ามา
ย ก็แฟนคุณได้น็อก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 แบบกันสารตอก
แม่ แม่ยกขาด้วย มีการยกขาด้วยครับ
ตอกตอกตอกรีบมารักก่อนแล้วค่อยเคลียร์กัน เข้าใจเอาเปล่า โยโยโยเฮ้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 ขอเสียงคนโสดอีกสักรอบหน่อยแล้
<laughs> เต้นไม่ไหวครับเต้นไม่ไหว
ว ยาวไปยาวไปยาวไป มากี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทษจิตจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไงเอ้าคนคิดถึงเข้าใจเอาเปล่าโทรกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวก็กลายเป็นประเด็น รีบมาตอนนี้รีบรีบเคลียร์เลยเอ้าไม่นานแล้วก็โทรกลับมา
แสนคุณบอกว่าหนาวมากไม่ไหวแล้วโอ้ย วันนี้หนาวมากนะครับแม่ FC ยาวไปยาวไปวัยรุ่นนะ <laughs> FC ก็แม่แม่พ่อพ่อ FC ก็เชียร์กันใหญ่เลย
โอเคโทรศัพท์เขาไปเรียนน้ำแม่เขาจะเอาเคจะใส่บาทนี่
แสนคุณบอกแม่ผมไม่ไหวแล้ว
เจ้าอ่ะสิว่าไหวแล้ว
<laughs>
ลุกขึ้นยางแม่
หนาวมากนะครับหนาวมาก ก็โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้ เราต้องขอตัว
มามามาเยอะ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 
ไปก่อนนะครับ
มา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 นี่ลูก
เอาแสนคูณไปเก็บไป <laughs> เก็บไว้กลางแดดเนี่ย
ยืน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 
โอเคนะครับ
ยิ้มรอเลยยิ้มรอ
เจอกันไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีครับ
ยิ้มรอ รอ